นี่ครับ อันนี้ผมจะมาจำลองให้นะครับ จำลองวิธีการติดตั้งนี่ อันดับแรกเราก็เอาเชือกร้อยไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าถ้าเราเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราอย่าเพิ่งประกอบครับ เราก็ นี่ครับ เราก็ต่อต่อ ต่อเอ็นก่อนเลยครับ เพื่อไม่เป็นอันตรายนะครับ เผื่อเราไปเผลอลืมหรือดึงอะไรเงี้ยครับ เราก็ต่อ ต่อสายเอ็นไว้ก่อนเลยครับ จะได้ไม่อันตรายครับแบบนี้ นี่ครับ นี่เราต่อไว้แบบนี้ก็เสร็จครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ข้อควรระวังครับ ห้ามดึงเชือกเป็นขาดนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ไม่ควรทำตามนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ปกครองดูแลอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ อันตรายนะครับ อันนี้จำลองให้ ให้เห็นนะครับ ให้เห็น ทำเป็นจำลองเหมือนเหตุการณ์จริงนะครับ แล้วเราประกอบไปครับเนี่ย แล้วเราก็ไปติดตั้งได้เลยครับ เนี่ยทำแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ อันนี้เราผูกชนวนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาจำลองในการติดตั้งนะครับ จำลองการติดตั้ง ถ้าเกิดในสวนนะครับ ในไร่ในสวนเราก็หาไม้ไผ่ก็ได้ครับ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง แล้วก็ตอกหลักให้แน่นๆครับ ตรงทางที่ชอบมีคนไปเดิน ชอบมีขโมยไปเดินอะไรเงี้ย เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่ เนี่ยครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่แล้วเราก็ตอกหลักไว้สองฝั่งนะครับ อีกหลักหนึ่งก็ นี่ครับ เราก็พันให้แน่นๆเลยนะครับ แต่อย่าดึงแน่นเกินนะครับ แน่นเกินเดี๋ยว มันจะระเบิดได้ครับ เอาแค่ตึงๆพอครับ ตึงมือพอไม่ต้องดึงแน่นครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ เนี่ยสายเอ็น สายเอ็นก็เนี่ยครับ จะประมาณนี้ครับ ห้ามตึงเกิน ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้คือเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จำลองว่าเหมือนอันนี้อยู่ในป่านะครับ ในที่ในสวนของเรา เราตอกหลักสองอันนะครับ อันนี้เราก็เจาะรูให้ร้อยเชือกได้ครับ แล้วก็ตอกหลักให้แน่นๆ แค่นี้ครับ เนี่ยใช้สายเอ็นเนี่ยมองแทบไม่เห็นครับ นี่ครับ ดูนะครับ ผมจะลองเดินไปนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าผมเดินไปแล้วลองดูว่ามันจะ อันนี้จำลองเฉยๆนะครับ ไม่มีดินระเบิด จะเดินไปให้มันให้ให้มันทำงานนะครับ กลไกการทำงานของมัน ดูนะครับ แล้วผมจะเตะเอ็นเนี่ยครับ
วิธีนี้จะเอาไว้ป้องกันช้างป่านะครับ ที่จะบุกรุกเข้ามาในที่เรา แล้วก็ป้องกันพวกขโมยด้วยครับ ที่ชอบบุกรุกเข้ามาในที่เรา ถ้าเกิดขโมยมันเข้ามาเราก็ทำแบบนี้ไว้ มันก็กลางค่ำกลางคืนมันแอบเข้ามา เราก็จะได้ยินเสียง เราก็จะรู้ครับ เราก็จะไป ไปดูได้ไปดูทันครับ กลมให้ร้อยเชือกได้ครับ แล้วก็ตอกหลักให้แน่นๆเนี่ย แล้วก็พันลวดไว้กับหลัก แล้วก็ ดึงสายเอ็นเส้นเล็กๆครับดึงมาเนี่ย เราจะให้ มันเตะตรงไหนมันเดินตรงไหนบ่อยๆแล้วก็เอาสายเอ็นไปขึงไว้ตรงนั้นครับ สายเอ็นเส้นเล็กๆยิ่งดีครับมันจะได้มองไม่ค่อยเห็น ดูว่ามันเดินกันทางเตียนเลย ชอบเข้ามา ลักขโมย ปลาที่บ่อ ลักขโมย หลายอย่างอะลักขโมย เดินจนทางเตียนอะมันเข้าบ่อย มันก็เลยต้องโดนแบบนี้ครับ ลั่นสนั่นแน่